พ่อให้มาเนี่ยองค์เป็นล้านก็มี
เอาสมบัติพ่อไปขายเลยคะ
พ่อบอกพระปลอมมาไปเลยบอกพ่อสามพันห้า
แล้วไปปล่อยได้
ล้านห้า
เจริญพรโยมนิกกี้พี่แจ็คเขามาเผาพี่ในรายการหนูตอนนี้
มึงไปพูดเลยนะว่าตอนเขาเป็นพระเขาแอบจับ กูนะ
ทำงานมาเหนื่อยกว่าจะได้เงินเนี่ยเอาเงินไปหมดกับพระกับเจ้าเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
ห้าล้าน
ฮะ เป็นคนเชื่อเรื่องมูหนักมากเอาเวลาไปปรึกษาหมอดูหมอดูใครที่แบบพี่แจ็คเชื่อ
อาจารย์อุ๋ยหมอลักษณ์หมอช้าง
แม้แต่เรื่องความรักก็ยังต้องไปปรึกษาหมอดูแฟนเราคือดีกับเราทุกอย่างแต่หมอดูดันทักว่าดวงคบกันไม่ได้ก็คือ
เลิกเลิก
เลิกบ้า
แพรรี่วันนี้สวยสะพรึงมาก
เอาก็แขกรับเชิญเป็นผู้ชายสวยสำหรับทุกแขกรับเชิญที่เป็นผู้ชายบอกแล้วไงคะถ้าแขกรับเชิญเป็นผู้หญิงก็อีก feel นึง
วันนี้แขกคนนี้เขาจะแบบโดดเด่นเรื่องแบบสายมูนิดนึงพี่เชื่อไหมเรื่อง
จริงเหรอก่อนไปมูเขาเป็นตัวตึงสายอื่นด้วยไม่ใช่เหรอเขาชอบตีไหตีชามอะไรไม่ใช่เหรอได้ข่าวมาอยู่ไปอยู่กับพี่มดดำเยอะสิหลังๆอะเขาอาจจะแบบค้นหาทางของตัวเองเจอซึ่งก็ไม่แปลกแต่เราเป็นคนไม่ไม่ชอบปิดกั้นตัวเองต่อให้ไม่มูก็คุยกับคนมูได้เพราะเรารู้สึกว่าหลายคนที่เขามูเขามี story เขามีเรื่องเล่าเขา มูค่ะมูทุกคืนมูกระทะ
ถ้าเขาสอนส่องพระเนี่ยเขาเซียนพระไง จะแบบจะเปิดใจ
บวชพระมาสิบแปดปีต้องไปส่องพระอีกเหรอคะไม่ต้องส่องแล้วตาเปล่าก็ดูออกเลยอันไหนปลอมอันไหนจริงเพราะว่ารู้อยู่ในวงการมาก่อนพระจริงต้องบิณฑบาตได้ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันค่ะเออตัวตึงสายมูเป็นดาราอยู่ดีไปมูทำไมไม่ใช่เรื่องใช่ราว
เนี่ยตั้งแต่มีเป็นผู้ประกาศข่าวหลายช่องเลยอะไรไม่ทักแล้ว
พี่แจ๊คค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แพรรี่ครับสวัสดีครับ
อ๋อดีใจได้เจอพี่ชายจังเลยนะคะวันนี้มาในธีมอะไรคะเนี่ยอันนี้หนูไม่ติดกางเกงหนูไม่ติดแต่หนูติดอันนี้แล้วหนูถามจัดเต็มนะหนูไม่มีแบบถ้าอยู่ในรายการหนูไม่มีออมแอมนะ
เออ เอาผมถามกลับนะ
อย่าโกรธหนูนะ
ถามกลับนะนิกกี้เล่าผมฟังนะ อย่าเสี่ยงนะ
ก่อนที่ดิฉันจะได้พาทุกคนไปแย่งซีนกับแขกรับเชิญ อี พี นี้นะคะรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่องแปดให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับแขกรับเชิญใน อี พี นี้ต้องบอก
สวัสดีครับพี่
ยังค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะให้หนูให้หนูเข้า
ไม่เป็นไร คนดูเห็นแล้ว
ให้หนูเข้านิดนึงก่อน
โอเคโอเค
ให้หนูแนะนำนิดนึงก่อน
โอเคนะ
เขาเป็นดาราที่คือเป็นขวัญใจของหนูมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าหนูเติบโตมากับการดูหนังเรื่องแฟนฉันเขาได้ผ่านตัวเองมาเป็นตัวตึงในร้านนวด
ใครครับคุณแพรรี่คะ
คุณแล้วแหละค่ะ <laughs> นะคะขอเสียงตบมือต้อนรับให้กับพี่แจ็คแฟนฉันของฉันนะคะ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องก้มแบบเหมือนกับไหว้พระอะไรขนาดนั้นอันนี้ก็คือน้อง
อ๋อน้อง
จริงๆคือพี่แจ็คก็คืออายุมากกว่าดิฉัน
คุณแพรรี่อายุเท่าไหร่
อายุสามสิบเอ็ดอยากสามสิบสองปีนี้
ไม่ห่างกันเป็นเพื่อนกันผมสามสามเอง
อ่าแหละเขายังถือว่าแก่กว่าแต่พี่แจ็คแบบหน้าเขาไม่เปลี่ยนเนาะหน้าเขาก็แบบดูป้อม
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน ไม่ตอนเธอเป็นพระมีคนเอารูปมาเธอเป็นโดเรมอนถูกไหม
ๆอ่ะ ค่ะ
ฉันเป็นใจแอน
จริงเหรอ
คนคนแฟนคลับผมก็ทำมาให้
อีคนนั้นมันคือใครคะ
ชอบ
แล้วแต่งตัวอะไรใดๆมาคะโปรดิวเซอร์เขาได้บอกธีมหรืออะไรไหมเพราะรายการนี้ปกติทุกคนแขกรับเชิญที่มาจัดเต็มมากเลยนะแต่งตัวนี้คือมาธีมอะไร
มาธีมแบบเป็นแบบสไตล์ธรรมชาติจริงแต่งตัวไม่เป็นนะผมเป็นคนแต่งตัวไม่เป็นอย่างเช่นแบบ ใส่แบรนด์เนมก็ไม่ขึ้นทีเนี้ยผมก็เลยแบบ หลอกคนไงใส่เพื่อให้ออกทีวีแล้วก็เอามาขาย
ของใดๆที่ใส่มาเนี่ยไม่ใช่
เนี่ยขายได้หมดเลย
ไม่ใช่ของที่ไปขอเข้ามาในรายการที่เคยทำใช่ไหมคะ
ขอด้วยครับขอคุณมดดำอย่างกางเกงเนี่ยเดี๋ยวใส่แป๊บเดียวก็ขายละ
เอา อันนี้ของพี่มดดำ
เนี่ยแพรรี่เอาไหม
ขอเข้ามา
ห้าพันโอนเลยแพรรี่ไหว้ละ ขอ
ร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ร้อนช่วยอะไร
อย่างตัวนี้เท่าไหร่คะอาถ้าปล่อย
ถ้าเสื้อวินเทจตัวนี้เหรอตัวนี้น่าจะมีข้างหลังมันจะเป็น
พี่แพรรี่อย่าถามว่าเท่าไหร่จริงหรือปลอม
เออ อ๋อจริงหรือปลอม
จริงนี่ <laughs> ลมขึ้นแล้ว ดมยาก่อน
เดี๋ยวก่อนที่น้องจะไปสัมภาษณ์ถามอะไรใดๆที่เกี่ยวกับพี่แจ๊คล่าสุดเห็นข่าวเพื่อนตัวเองยังอ่ะ
เห็นแล้ว
กระแสอ่ะ
เธอตื่นตื่นตื่นไวใช่ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โกนหนวดไม่ครบ
ว้า ช่างแต่งหน้าอยู่ไหนผู้จัดการไปตามช่างแต่งหน้า
จริง ไปให้นางตื่นเช้าเกิน
ไปบอกเขาทำไม
ขอโทษ
ไปบอกเขาทำไม
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะคนมีความรักแล้วนะเอ
เออเอาความรักของเพื่อนตัวเองก่อน
คือเราเราเข้าใจเลยว่าแบบ
ค่ะ
เพื่อนน่ะทุกข์หรือแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ในมุมเพื่อนนะ
ค่ะ
ก็ไม่ยุ่งเลยเพราะถ้าเรายุ่งเลยเราอาจจะโดนด้วย แซวเล่นแซวเล่นคือเราก็โทรไปโทรไปแล้วก็แบบถามแบบเอ้ยมึงโอเคป่าวะอะไรอย่างเงี้ยมึงแบบให้กูไปอยู่ไหม
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยมันก็ตอบอย่าดีกว่า ถ้าผมไปอยู่กับไอ้นิกกี้อ่ะคนก็จะตีความเป็นแบบไอ้น่ากลัวแล้วอะไรเงี้ย
เอาทำไมอ่ะภาพลักษณ์ไม่ดีเหรอคะหรือว่าไง
ก็ <laughs> แล้วแต่พี่จะมองเลยแต่หมายถึงว่าคือ
เขาอาจจะยังไม่พร้อมไปลงอ่างด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาอาจจะต้อง
นิกกี้เป็นคนไม่ชอบลงอ่างนะ
อ้าวเหรอคะ
นิกกี้ไม่ไม่ไม่เลยผมเนี่ยชอบเพราะมันมันสบายตัวเออมันสบายตัวแล้วก็แบบนิกกี้เนี่ยอ่าก็ก็แบบคือเราก็ให้กำลังใจเจอทั้งงานตอนงานวันเกิดคุณตุ๊กกี้นะครับแล้วก็เจอทั้งแบบตอนแบบอ่าถ่ายบริษัทฮาด้วยกันเนาะวันนั้นที่เจอด้วยกันเนาะ
อ๋อ ค่ะ อืมใช่ใช่ใช่ค่ะมีพี่แจ็คอยู่ด้วย
ซึ่งวันนั้นผมจำได้ว่าเหมือนเขาโพ่งมาเองว่าเขาพูดป่ะไม่รู้นะ
ค่ะ
ก็พูดเหมือนเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยแบบมีปัญหาทะเลาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะด้วยตัวเราเองอะเรามองว่าเราก็เคยเจอน้องทั้งสองคนทั้งน้องก้อยทั้งน้องนิกกี้อะไรเงี้ยเอ้ยเพื่อนนิกกี้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
<laughs> เบอร์ก็คือแบบเรามองว่ามันเป็นเรื่องของเขาสองคนผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออยากจะให้กำลังใจทั้งคู่อยากให้แบบผ่านตรงนี้ไปได้ในเรื่องของแบบถ้าวันนึงมันใช่หรือแบบมันอะไรก็ก็แล้วแต่ว่าแบบจะยังไงอะไรเงี้ยครับผมโทรไหมล่ะโทรหาเขาไหม
ค่ะ ได้ไหม
ได้โทรให้โทรให้
เอาในรายการสดๆนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวคุณคุยเขานะ ไม่รู้เขารับคุณป่ะนะ
แจ็คเพื่อน
เพื่อนเนี่ยอยู่กับอ่าพระเนี่ยเขาให้ผมโทรหาคุณเองนะคุณ
อ๋อเหรอครับ
เจริญพรโยมนิกกี้
อ๋อ น้องแพรรี่สวัสดี
เนี่ยพี่แจ็คเขามาเผาพี่ในรายการหนูตอนเนี้ย
ไอ้แจ็คเหรอ
จริงๆโอ้เผาไปเยอะมากเมื่อกี้หนูก็เลยบอกว่าโทรหาพี่ชายหนูเลยหนูไม่เชื่อหรอกที่เผาเมื่อกี้
เอาความจริงว่านิกกี้ ถ้าย้อนไปได้นะกูจะไม่ไหว้พระองค์นี้เลย เขาบอกกูว่าให้กำลังใจเพื่อนหน่อย
มึงไปพูดเลยนะว่าตอนเขาเป็นพระเขาแอบจับกูนะ
ว้าย นิกกี้ขอบคุณมากนิกกี้ขอบคุณครับ
ไม่ใช่เรื่องจริง
ลัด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 แล้วมีอะไร
แอบ ไอ้แจ็ค
จริงหรือไม่มีอะไรอีกครับอ่ะว่ามา
แล้วก็พอกูจะใส่ใส่ซองกูก็เกรงเกรงใจพระไงกูก็เลยถามว่าเออแล้วนี่เป็นพระรับซองได้ไหม
เออ เออ เออ
จะใส่ก็รีบๆใส่สิเดี๋ยวคนเห็น
ว้าย หลวงพ่อ
รู้แล้วว่าทำไมคบกันดิฉันรู้แล้วค่ะ
หมดหรือยังหรือมีอีก
เดี๋ยวคิดก่อน
พี่นิกกี้ขออนุญาตถามเลยโฟนอินผ่านรายการเพราะว่าเมื่อกี้พี่แจ็คเขาบอกว่าหลังจากที่พี่ชายของหนูเนี่ยเจอดาบงดราม่าเรื่องเศร้านิดหน่อยก็ได้พี่แจ็คนี่แหละที่พา move on ออกจากเรื่องที่มันเศร้าๆโดยการที่พาไปลงอ่างและไปร้านนวดด้วยกันภายในสองวันหลังจากนั้นจริงหรือไม่
ไม่จริงครับมันพยายามชวนผมตลอดเวลาแต่ผม
ว้าย
กูย้อนไม่ได้กูจะไม่ไหว้พระองค์นี้เลย ผมเพิ่งบอกไปไหว้นิกกี้ไม่ได้สายเที่ยวอ่าง
ไม่จริงสักเรื่องพี่แจ็คจะเชื่อใครอะ
ไอ้นิกกี้
ตอนหลังเห็นช่วงหนึ่ง
อืม
เหมือนเป็นเจ้าพ่อยูทูบเบอร์คลิปออกมาคนดูหลักล้านเกือบทุกคลิปเลยคิดยังไงคะ
อืม เรามองว่าเรามีที่ปรึกษาดีเนาะอย่างแบบพวก
ค่ะ
พี่ๆแต่ละคนอะไรเงี้ยที่เก่งๆอ่ะการทำรายการอ่ะคนที่แบบเป็นครีเอทีฟอ่ะเขาจะเข้าใจว่า
ค่ะ
คุณมีรายการหนึ่งอันเนี่ยคุณต้องดูว่าไอรายการเนี้ย มันจะมีกระแสอีกกี่อีกกี่ปีอีกกี่เดือนคอนเทนต์แต่ละอันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอคอนเทนต์แต่ละอันที่ผมถ่ายเนี่ยผมก็จะแบบดูว่าจังหวะในการเล่นหรือจังหวะแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดต่อออกมาเป็นอะไรเงี้ยเพื่อให้มันดู
อืม ค่ะ
ตลกสนุกให้มากที่สุด
แล้วคอนเทนต์ตอนนี้ที่ช่องของพี่แจ๊คคอนเทนต์อะไรคะตอนนี้ที่ทำ
ตอนนี้จะเปลี่ยนใหม่ปีนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่แบบเอ่อเป็นผู้ให้บ้างเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้
อ๋อจากการขอ
เป็นผู้ให้ในที่นี้แล้วแต่สถานการณ์อย่างสมมุติว่าผมจะแจกพัดลม
อืม
คนไทยประมาณแบบห้าร้อยตัว
โอ้โห
เออประมาณก็ก็หลายหลายแสนหลายแสนหลายแสนอยู่แต่แบบอะไรที่เกี่ยวกับความร้อนหรืออะไรเงี้ยมันมันน่ากลัวมากมันไปแล้วมันไปเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคอนเทนต์นี้มันน่าดีว่ะก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ที่อยู่ในช่องบ้างหรืออาจจะแบบว่าเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้หญิงมั่ง
หน้าร้อนอย่างเงี้ย ค่ะค่ะ ใช่ใช่ อื
ผู้หญิงที่แบบว่า
ม อันนี้แหละหลักๆคอนเทนต์ก็คืออันนี้แหละอันหลังนี่แหละที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือแบบคอนเทนต์รอง
ใช่ ลองลอง
รองอันนี้หลักก็คือก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง
<laughs> ก็จะทำแบบให้มันมีประโยชน์มากขึ้น
อ่า
เพราะว่าบางทีเนี่ยยุคเนี่ยคนเขาไม่ได้ชอบตลกหมดนะ
ค่ะ
คนเขาชอบว่าตลกแล้วมึงช่วยอะไรสังคมไทยบ้าง
ตอนที่พี่แจ็คหันไปทำ YouTube อ่ะเหมือนก็มีคนกลุ่มหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งก็มองเมาแล้วก็มองว่าเป็นเพราะพี่แจ็คก็คือหมดงานในวงการพี่แจ็คก็เลยต้องหันไปทำ YouTube อันนี้จริงไหมคะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกัน
อืมผมอยู่มายี่สิบปีแล้วอะผมเชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าถ้ามัน เราจะได้อยู่ต่อก็ได้อยู่อะไรที่เราไม่ได้อยู่ต่อก็ก็ไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะว่าเรามาเรามาได้ขนาดนี้แล้วเราภูมิใจในตัวเราแล้วทีวีหรืออะไรเงี้ยผมไม่ทิ้งอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เพราะทีวีมันไม่มีวันตายนะ
ค่ะ
แต่ออนไลน์มันเป็นมันแค่เสริมอะถ้าวันหนึ่งแบบเราเราตันกับออนไลน์เราจะกลับมาทีวีลำบากนะ
ในฐานะที่พี่แจ็คมารายการหนูรายการหนูว่ามันชื่อว่ารายการแย่งซีนงั้นถามว่าในชีวิตจริงอ่ะเคยโดนแย่งซีนหรือเคยโดนกันซีนบ้างไหมแบบเราไปกับก๊วนกับแก๊งแล้วแบบเราเจอเด็กที่แบบว่าคนนี้เราปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยแต่โดนแย่งซีนโดนกันซีน
ส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้แย่งอ่ะเพราะมันมีหลายคนให้เลือกอ่ะ
อ่า <laughs> คือแบ่งกันได้
ใช่ใช่
คุยกันได้ครับไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบโดนแย่งเลยชอบเลยไหมชีวิตแบบการได้แบบลงอ่างติดอ่างไหมเป็นคนติดอ่างไหมคะ
ไม่ขนาดนั้นไม่
เดือนหนึ่งนี่บ่อยไหมอ่ะจะกี่ครั้งเดือนหนึ่ง
ก็สองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศร้านนวดข้างในแบบพี่พี่แจ็คไปกับร้านนวดที่คนข้างนอกเขารู้จักกันมัน feel เดียวกันไหมหรือคนละ feel
มันแล้วแต่แบบว่าแล้วแต่ feel แล้วแต่อะไรเงี้ยสมมติปกติพี่พี่เองใช่ปะล่ะ ถูกป่ะแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยเหมือน
เดี๋ยว เรากำลังพูดเรื่องร้านนวดนะคะพี่แจ็คขาเดี๋ยวนึกว่าเข้าไปร้านนวดแล้วเขาแบบมาบีบมานวดคลายเส้น
เอ้า ไม่ ไม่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 
ไม่ได้คลายเส้นเหรอหมอนวดใส่เสื้อผ้าไหม
มันคือการนวดกระใส
แล้วร้านที่ไปใส่ไหม
ฮะ ไม่แล้วแต่แล้วแต่ร้านแล้วแต่ร้าน
อ่าร้านนวดเขานวดดังอย่างนี้ไหม หมอนวดหมอนวดเวลาเขาจับเส้นพี่แจ๊คเขาดังอย่างนี้ไหม
ก็มีมันเป็นน้ำมันไง
อ๋อน้ำมันไอ้น้ำมันมันจะไม่มีเสียงนะคะ
มันก็แบบว่าก็ตึ้ง มันมีครับ
มันจะลื่นนะ
ไม่บางทีแบบ
ป๊อปอ๋อ
เหมือนแบบว่าให้ให้ให้เลือดมันเดินแบบว่าปึ๊บ
เอาจากความเป็นตัวตึงเรื่องร้านนวด
อืม
แล้วทำไมอยู่ดีๆจึงสนใจเรื่องวงการพระล่ะทำไมถึงผันตัวเองมาเป็นเรียกตัวเองว่าเป็นเซียนพระได้หรือยังทุกวันนี้
เซียนพระเนี่ยมันเหมือนกับคนที่แบบ รู้เรื่องพระรู้เรื่องวงการพระแบบนู่นนี่นั่นมานานเป็นคนชื่นชอบในในวงการพระละกันใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ เพราะอะไรคะ
ศรัทธาในเรื่องของแบบ ของพระปฏิบัตินะพระปฏิบัติเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบคือมนุษย์เนี่ยตัดกิเลสไม่ได้อยู่แล้วแต่พระเนี่ยเหมือนเป็นเป็นที่ยึดเหนี่ยว
อืมเป็นแบบอย่าง
ให้เรามีสติใช่การ
ประมาณเป็นแบบอย่าง
การห้อยพระเนี่ยไม่ต้องราคาแพงก็ได้
ทุกวันนี้เราพอได้ห้อยพระได้มีพระอยู่กับตัวเราตลอดเงี้ย กาแฟสักแก้วไหมคะกาแฟสักแก้วไหม อันนี้หนูไม่ว่าอะไรมาช้าหนูรอได้
ห่วง
สิบโมงครึ่ง
หายใจไม่ออกรายการ
โอเคโอเค
มันนั่งนอนอยู่เออเอออย่างเงี้ยได้
โอเค แล้วพอห้อยแล้วเป็นยังไง
ฮะ
มองสูงๆหน่อยอย่ามองต่ำ
อ๋อโอเคก็ ห้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่า ห้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมผมมองว่าเป็นเหมือนแบบที่ยึดเหนี่ยว
ค่ะ
ทำให้เราสบายใจทำให้เราแบบ
อืม
มีสติมากขึ้นอะไรเงี้ย
ก่อนจะมาแบบสนใจอย่างเต็มตัวเนี่ย แรกๆ
ชอบเอง
เข้าวงการพระเพราะใคร
ชอบเองฟัง
เอาแล้วพี่แจ็คไม่กลัวโดนหลอกเหรอ
ไม่โดนเนี่ย
เพราะว่าพระมันค่อนข้างดูยากนะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีแบบทำปลอมทำเลียนแบบเหมือนเป๊ะทุกอย่างอย่างเงี้ยมาหลอกขายให้อย่างเงี้ยไม่กลัวเหรอ
อืม ต้องหาเซียนดีๆอย่างเช่นแบบเซียนที่ไว้ใจได้มากๆเงี้ยเคยได้กำไรจากการเช่าพระหลายแสนก็มีเราศรัทธาในพุทธพุทธศาสนาแล้วก็เราเชื่อว่าพุทธศาสนาเนี่ยมีจริงเพราะว่าถ้าไม่มีจริงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันอยู่ถึงทุกวันนี้ไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลอย่างเช่นเราไปขอเราอาจจะได้บ้างเราไปขอที่นี่อาจจะไม่ได้บ้างมันแล้วแต่คนนะ
อื ม พี่แจ็ครู้จักพี่แจ็คธนพลไหม
รู้จัก
เขาก็อยู่ในวงการพระเหมือนกัน
โอ้นี่เขาก็ก็เล่นพระอยู่
เขามีเอาพระเอาอะไรมาปล่อยให้พี่บ้างปะ
ยังไม่เคยคุยกันเลยนะชอบเมียเขาอ่ะ
เนาะ
<laughs> เคยเอาเมียเขาไปออก
เขาอยู่วงการพระต้องชอบพระเขาสิ
ชอบเมียเขามากกว่า
ว้ายตายแล้ว
ชอบ ทำไมทำไมชอบเขา
ทำไมอ่ะเออทำไมชอบเมียเขาอ่ะ
เมียเขาเมียเขาดื่มเหล้ามาหาดิ คุณจ้าเขาเคยไปออกแฟนฉันหนึ่งคืนด้วยคุณจ้าใส่ชุดว่ายน้ำเลย
จริงเหรอ เขาชอบพี่จ้าเขาเซ็กซี่อะสิ
ก็บางทีเขาก็
สเปคเลยไหมพี่จ้าเนี่ยเอาแลบลิ้นทำไมอ่ะ
อะไรอะ ปากแห้งนะ
อ๋อปากแห้ง พูดเรื่องผู้หญิงก็ดีละถามเลยสเปคผู้หญิงสำหรับพี่แจ็คต้องยังไง
น่ารักแล้วก็เซ็กซี่แล้วก็เก่งอาตมาอันดับหนึ่งเลยคือเก่งก่อนเก่งและฉลาดเป็นห่วงเป็นใยเราไอ้ที่อื่นเดี๋ยวค่อยตามมามันทำกันได้มันมีมันมีให้ทำได้หมด
ค่ะ
<laughs> เกาลงเกาหลีมีหมด
อ๋อขอให้เก่งฉลาดก่อนทัศนคติต้องมาก่อน
ใช่
number one
การที่จะเอาใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยหนึ่งเราต้องดูให้ดีก่อนว่าตัวเราเองก็อย่าทำให้เขาเสียใจ เพราะในเมื่อถ้าเราได้ความเก่งของเขามาแล้วอะไรเงี้ยได้ความแบบน่ารักของเขามาแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ก็รักษาไว้ดีอะไรเงี้ย
อันนี้คือบอกพี่นิกกี้ใช่ไหมคะอ๋อโอเค
บอกตัวเองบอกตัวเอง
อยู่กับเรื่องพระเรื่องเจ้าเชื่อเรื่องผีไหมอะไรอะคะ
ลายลาย
แล้วดูหน้าจอหน่อยขอดูหน้าจอโทรศัพท์หน่อยให้คุณผู้ชมดูนิดนึงอ๋อ
ได้ รูปรูปลายเน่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 ตอนแรก
โอเค กลัวผีไหมอะ
ไม่กลัว
เชื่อเรื่องผีไหม
เชื่อเชื่อ
เชื่อเหรอ
ผีไม่จริง
เคยเห็นบ้างแล้วเคยเห็นไหม
เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกพวกนี้เท่าไหร่
อืม
แต่วันหนึ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม้อะ
ทำอะไร อ่ะ
ไม้แบบตามปอเต็กตึงอะที่เขาแบบเขาเรียกว่าเอ่อเวลาไปหาศพอะตามปอเต็กตึงเออพวก
ชินแสอะไรพวกนี้เหรอที่เขาไปทำพิธีแบบล้างป่าช้าอะไรเงี้ยนะ
เอออะไรอย่างนั้นอะ
อ่าอ่าอ่า
ปรากฏว่าเราก็ วิเคราะห์ด้วยวิทยาศาสตร์ดูว่าแบบเฮ้ยทำไมมันแปลกๆปรากฏไม้อันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะพอไปวางไว้ตรงไหนเขาจะรู้เลยว่าศพอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็เชื่อเรื่องเชื่อเรื่องนั้นมากเชื่อแบบเชื่อมาก
อืม อืม
เคยได้ซองเยอะสุด
อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวเรื่องผีแล้วนะ
ศพไหน เป็นพระรวยจริงไหมวะพี่
ไม่
พระรวยจริงหรือไม่พระมัน
มันจะไปรวยยังไงสวดทีสามร้อยแล้วมันไม่ได้สวดทุกวัน
อ่ะแอปแล้วไม่มีสามร้อยค่ะ
สามร้อยสวดศพสามร้อยบาทเอาพี่เจ๊คิดว่าได้เท่าไหร่
แอปและแอปและ
คิดว่าพระสวดศพได้เท่าไหร่
สามพันค่ะ
บ้าตั้งแต่เอาบวชมากล้าพูดเลยไม่เคยสวดศพไหนแล้วได้เงินสามพัน
วงการพระเนี่ยรวยจริงเนี่ยนี่เรื่องจริงไหมอ่ะอยากรู้เลย ไม่แอปเนาะไม่แอปเนาะ
มันก็แล้วแต่ว่าพระรูปนั้นอยู่ในสถานะแบบไหนมันก็ไม่ใช่พระทุกรูปเหมือนดาราทุกคนมันก็ไม่ใช่ว่าดาราทุกคนรวยหมดมันแล้วแต่งานน้อยงานมากคนจ้างไม่จ้าง
วงการพระเป็นแบบเนี้ย
อ่ะ
ทำให้เด็กรุ่นใหม่ไม่อยากเข้าวัดเนี่ยมองเห็นยังไงกับ
ค่ะก็ไม่ต้องเข้าสิ
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าไม่เข้าปุ๊บแล้วเขาแล้ว
เอาแบบซีเรียสหรือไม่ซีเรียสอะ
เอาซีเรียสเลย
ซีเรียสคือเห็นภาพลักษณ์ไม่ดีแล้วไม่อยากเข้ามันก็ต้องเป็นเรื่องของพระที่เขาจะต้องไปแบบสร้างภาพลักษณ์ให้มันดูแบบน่าศรัทธาเหมือนพี่แจ็คอะถามว่าทำไมพี่แจ็คยังห้อยพระเพราะยังมีพระบางรูปที่พี่แจ็ครู้สึกว่าพี่แจ็คยังศรัทธา
แล้ววงการวงการพระเนี่ยอ่าทำไมถึงมีเรื่องเสื่อมเสียขึ้นทุกวัน
พระทั่วประเทศสามแสนกว่ารูป ที่มีข่าวอ่ะมันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าพระถ้าทำปฏิบัติดีโดยทั่วไปหรือทำวัดปฏิบัติของพระมันเป็นข่าวไหมล่ะมันไม่เป็นข่าวแต่พอทำไม่ดีปุ๊บขอแค่เปอร์เซ็นต์เดียวมันเป็นข่าวมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าพระที่ทำตัวไม่ดีเป็นตัวแทนของพระทั้งหมดคนเวลาเขามองเขาไม่ได้มองแบบแยกไงถ้าคนแบบเขาแยกแยะเขาก็รู้จักแยกแยะก็ดีไปแต่คนส่วนใหญ่มันติดวิธีคิดแบบมองแบบเหมารวม
แล้วทำไม แล้วพระทำไมต้องมีการปลุกเสกของขลังมองเห็นยังไงกันตรงนี้
มันขายได้ ตลาดมันซื้อ
แล้วมันมีจริงเหรอ
มันไม่มีจริงหนูไม่เชื่อถ้าเป็นการปลุกเสกพระแบบนี้ มันก็มีคนบูชาเหมือนกันแต่มันน้อยแต่ถ้าปลุกเสกอะไรที่มันเป็นแบบว่าอันนี้คือแบบตอบโจทย์ถ้าปลุกเสกหลวงปู่นี้เกจินี้ธรรมดาคนไม่บูชาแต่ถ้าบอกว่าเป็นสาริกาลิ้นทองพูดแล้วคนเชื่อณหน้าทองติดแล้วมีเสน่ห์เป็นแบบน้ำมันนู่นนี่นั่นคนศรัทธาคนคนซื้อเพราะว่ามันตอบโจทย์ความต้องการของคนในยุคสมัยใหม่ที่มันแข่งกัน
แล้วตัวเธอเธอมองไงว่าของขลังมันมันมันมีจริงไหม
ถ้ามันดีจริงมันจะถูกขังเหรอคะชื่อมันก็บอกว่าของขลัง
อ๋อ เธอไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
ไม่เชื่อหนูไม่เชื่อหรอก
เธอเคยปลูกเสกไหมตอนเธอเป็น
ไม่เสกเลยไม่ปลุกปลุกเดียวที่ปลุกคือปลุกเณรมาบิณฑบาตแต่พระมันมีหลายสายไงมีทั้งสายปลุกเสก สายเรียนสายให้ปัญญาความรู้หนูมันจะมา มาสายหลังคือเน้นการให้ปัญญาหลวงพ่อปัญญาอย่างเงี้ยท่านจะแบบมีแบบปณิธานเลยว่าห้ามออกวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับท่านอะไรเงี้ยเราก็จะซึมซับวิธีคิดแบบนี้เราก็ไม่ไปทางนั้น
แล้วมองไงมองไงกับคนที่แบบว่ามองภาพลักษณ์ของคุณเป็นพระ
อันนี้รายการอะไรเนี่ย
ไม่ไม่มองไงกับ
มันรายการแย่งซีนหรือรายการ
ไม่อยากอยากรู้ เด็กเด็กรุ่นใหม่อ่ะ
รายการคุยเรื่องพระหรืออะไร
สมมุติเห็นภาพแพรรี่อ่ะตอนแรกอ่ะเป็นอ่าเป็นพระแต่มาปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ทำไมคะ
จะบอกอะไรกับพวกเด็กๆ
แยกแยะสิ แยกแยะก็นี่สึกมาแล้ว
เออก็คือเป็นมนุษย์แล้ว
ถ้าหนู เป็นฆราวาสทั่วไปเหมือนกันตอนเป็นพระไม่ได้แต่งแบบนี้ไงคนถ้ามันรู้จักกาลเทศะและมันทำตัวให้เหมาะสมกับบริบทหนูว่ามันไม่มีปัญหานะพี่แจ๊คทำงานมาเหนื่อยกว่าจะได้เงินเนี่ยเอาเงินไปหมดกับพระกับเจ้าเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
เออ ห้าล้าน
ฮะ
ตอนแรกอะไปที่งามวงวานนะฮะจะเช่าร้านแรกไม่มีไปร้านสอง ร้านสอง ร้านสาม เที่ยวหมดเว้ยหมดแบบไปหาองค์เลยเที่ยว
เอาเก้าอี้ไปเก็บแล้วมานั่งโซฟาดีกว่าปะ ขอเออเนี่ยให้มันหายใจไม่ออกช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกรถกู้ชีพมารอเลยไม่เป็นไรก็ให้มันรู้ไปว่าจะมีแขกรับเชิญตายกลางรายการก็จะมานั่งเก้าอี้แล้วไปเรื่อยเลย หมดไปเท่าไหร่ที่เป็นเงินไม่ใช่ไปกี่ล้านเป็นแขกรับเชิญที่เราไม่ค่อยล้วงข้อมูลอะไรเขาไม่ค่อยได้เลยนะเขาไหลไปเรื่อยเลยนะ
สามสี่ล้าน
อันนี้เรื่องจริงไม่เสียดายเงินเหรอคะเอาถามแบบเราเราทำงานมากกว่าจะได้เงินน่ะ
เช่า
ค่ะ
มีพระตั้งแต่พ่อให้มาอยู่แล้วพ่อให้มาเนี่ยองค์เป็นล้านก็มี แล้วก็ไปปล่อยแล้วก็มาทำกำไร
เอา เอาสมบัติพ่อไปขายเลยคะ
ไม่พ่อดูไม่เป็นพ่อบอกพระปลอมมาไปเลย
แล้วไปปล่อยได้เท่าไหร่ที่พ่อว่าปลอม
ฮะ
ที่พ่อว่าปลอมเอาไปปล่อยได้เท่าไหร่
บอกพ่อสามพันห้า
แล้วไปปล่อยได้
ล้านห้า
ที่แหละที่มาของแจ็คเด็กยอดกตัญญู เมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือหนูแอบเห็นหน้าจอที่เป็นรูปมูรูปพระแม่อะไรก็ตามแต่
ครับพี่
เป็นคนแบบเชื่อเรื่องมูแบบจริงจังเลยเหรอคะพี่แจ็ค
จริงๆเชื่อเรื่องมูแบบจริงจังมากเพราะว่าขอเราได้เรื่องงาน
อ่างาน
เงิน แต่สุขภาพจะไม่ได้ สุขภาพ
ทำไมไม่ลองขออันหลังบ้างล่ะทำไมไปขออันสองอันซึ่งน่าจะมีอยู่แล้วงานกับเงินเนี่ย
ท่าน ท่านบอกไม่ต้องขอให้ ให้มึงนอน ให้นอนเยอะ
เอาเวลาที่มามูกูไปนอนแช่อย่างนี้เลยเหรออยากจะบอกอะไรกับน้องๆที่กำลังจะเข้าสู่วงการมู
ก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเรา เราต้องเข้าใจก่อนว่าอ่าการไหว้พระหรือการอะไรเงี้ยมันต้องมาจากความที่เราศรัทธาเอง
ค่ะ
ศรัทธามากปุ๊บเนี่ยถ้าบารมีมันเกิดมันก็จะดีกับตัวเราอะไรเงี้ยอยู่ที่อยู่ที่ความเชื่อ
มีวิธีการไหมมีเทคนิควิธีการไหม
ไม่มีเลย
ที่แบบต้องเตรียมตัวก่อนเลยสำหรับสายมูอะไรเงี้ย
ไม่มีเลย
นึกจะเข้าเข้าได้เลยต้องถือศีลอดไหม
ไม่ต้องเลย <laughs> อยากไปไป
คือเป็นคนเชื่อเรื่องมูหนักมากแม้แต่เรื่องความรักก็ยังต้องไปปรึกษาหมอดู
ใช่ถ้าดวงไม่ใช่อย่างเงี้ยก็เลิกเลย
โอ้เชื่อเลยเอาถ้าหมดมาแฟนเราคือดีกับเราทุกอย่างสเปคเราได้หมดความคิดความอ่านแบบที่ว่าตอนต้นแต่หมอดูดันทักว่าดวงคบกันไม่ได้ก็คือ
อืม เลิกเลิก
เลิกเลยเหรอ
มัน มันไปต่อไม่ได้ไง
เอาเวลาไปปรึกษาหมอดูหมอดูใครที่แบบพี่แจ็คเชื่อ
อาจารย์อุ๋ยที่ศรัทธาแล้วก็
อืม
มีหมอดูหมอลักษณ์ <coughs> หมอช้าง
เอาเรื่องความเชื่อพักไปไว้ก่อนแอบได้ข่าวมาว่าในมุมนึงอ่ะพี่แจ็คจะเป็นคนแบบมีโมเมนต์คลั่งรักด้วยใช่ไหมจริงไหม
ใช่
เป็นคนคลั่งรักขนาดไหน
เราเจอใครที่แบบน่ารักเนี่ยเราก็จะจะชอบเขาแบบจะแบบหวังดีต่อเขาอะไรเงี้ยแบบเธอแบบเออเออเรา
อืม
เราชอบเธอนะเว้ยเราแบบอืมแบบ <laughs> เธอน่ารักดีว่ะเออแล้วแบบเราเป็นแฟนกับเราได้ไหมอะไรเงี้ย
อย่างนี้เหรอ เออแล้วยังไงแล้วพอจีบอย่างนี้ผู้หญิงว่าไง
เขาก็รักเขาก็รัก
เคยมีเฟลไหมเราจีบแล้วผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วย
มี
ที่บอกว่ามีอะมียังไงเวลาโดนผู้หญิงปฏิเสธอะ
<laughs> ก็แบบว่า
ยังไง เขายังไง
ก็ประมาณว่าแบบเหมือนแบบพี่แบบเออพี่เจ้าชู้อ่ะหนูไม่หนูไม่ชอบพี่หรอก
อย่างนี้เลย แล้วเสียความมั่นใจไปเลยไหมครับเวลาเราโดนผู้หญิงปฏิเสธ
ก็เปลี่ยนร้านก็เปลี่ยนร้าน
เดี๋ยวผู้หญิงทำไมไปอยู่ในร้านร้านอะไร
ร้านกาแฟ
อ๋อ อ๋อเวลาจะจีบผู้หญิงก็ไปอยู่ในร้าน
จริง ใช่
อย่างนี้เลยนะเออถ้าแบบเป็นซ้อไปเล่นด้วยแล้วมันไม่เล่นคือเปลี่ยนร้านเลย
เออจะเปลี่ยนร้านนะ
คืออีหมอนว่าร้านนี้ไม่ได้เงินกูอีกต่อไป
ร้านกาแฟ
อ๋อ กูจะไม่มาลงอ่างกับมึงอีกอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มี
มีไหมมีไหมเวลาไปไปใช้บริการอย่างนี้แล้วแบบไม่เอาแล้วมันไม่รู้เหมือนเขาไม่เต็มใจอยากทำให้เราอย่างเงี้ย
มีแบบสวยน่ารักเลยพูดมาคำหนึ่งเราเราลงเราลงข้างล่างเลยไม่เอาเลยเราใส่เสื้ออะไรกลับเลย
เขาพูดว่า
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยแน่ๆเธอน่าจะทำเยอะ
ทำไมอ่ะเออแสดง
แล้วลมมันออกไงแรงมากจังหวะนั้นน่ะ
ลมอะไรอ่ะ
กลิ่นปากเขาอะ
เขาไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
ไม่ประทับใจ
ไม่ประทับใจ
ต้องตายละเรื่องวงการพระเครื่องวงการมูเข้ามาหมดอันหนึ่งที่ไม่น่าจะเข้าก็คือวงการการเมืองทำไมไปถ่ายรูปกับอดีตท่านนายกทั้งสองท่านน่ะ
อืม
หวังผลอะไรในทางการเมืองหรือเปล่าหรือว่าลึกๆนี้แอบอยากเป็นสส
ทำไมอ่ะทำไมถ่ายถ่าย ทำไมถ่ายท่านไม่ได้อ่ะ
เอาก็ไม่รู้สิแอบไปถ่ายแล้วมันลงอย่างนี้คนก็คิดว่าอ้าวแจ็คแฟนฉันจะผันเพราะหลังๆดาราผันตัวมาเป็นผู้สมัครกันเยอะแยะเห็นไหม
โอ้แล้วเป็นคำถามแล้วเสียงแรงด้วยอันนี้เตือนก่อนนะอีกเทคไหม
ไปเทค กะเข้าการเมืองจริงหรือไม่
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ไม่คือจริงๆได้มีโอกาสไปอ่าไปเจอเพราะว่าพี่มดดำอ่าเราไปถ่ายรายการอยู่แล้วที่ฮ่องกงแล้วก็ไปเจอแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบท่านก็น่ารักก็ตามคลิปเลยอ่ะเขาก็คุยแบบ
เอาแล้วไม่กลัวแบบกระแสดราม่าเหรอเพราะเราเป็นดาราเป็นอะไรเงี้ยแล้วเราไปถ่ายแล้วโอ้โหเขาเป็นนักการเมืองแบบตัวท็อปขนาดนั้นเดี๋ยวโดนจับโยงนู่นนี่นั่นกลัวไหมคะหรือมีดราม่าไหมตอนนั้นที่มีภาพนั้นออกมา
คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะเราก็ไปเจอเขาแล้วก็ขอเขาถ่ายรูปแล้วก็มีเสื้อที่เราแบบอ่าสะสมเป็นเสื้อวินเทจพอได้เซ็นแล้วก็ถ่ายรูปปุ๊บเราก็ออกมาแล้วพี่มดดำ
แล้วปล่อยได้ป่ะเสื้อตัวนั้น ได้กี่ล้าน เออ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยเก็บไว้
ถ้ามีคนมาขอซื้อ
โหพี่กว่าจะได้ไม่ไม่ไม่มันกว่าจะได้มามันก็ทักมาก่อนทักมาก่อนว่าจ่ายสดเลยไหม
เท่าไหร่เออถ้ามีคนมาขอซื้อ มัน ก็คุยกันได้คุยกันได้อ่ะสมมุติถ้าเจอลุงตู่กับลุงป้อมถ่ายอย่างนี้ไหม
เจอมาหมดแล้วลุงตู่ยังไหว้ผมเลยตอนผมเป็นพระ
อ๋อเออ
เจอหมดแล้ว
เออจริงใช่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 
ถ้าใครถามผมแบบเอาตกลงฝั่งไหนผมก็เอารูปให้คุณเลยมันไม่เกี่ยวอ่ะ
เออ ไปเจอได้ไงรายการนั้นเราไปเจอที่ไหนคะ
ก็พุทธยานแล้วก็ผมไปบวชเขาก็แบบอารมณ์เหมือนแบบ ไปทำอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะแฟนเขาก็บอกว่าพระแจ็คพระแจ็คอะไรเงี้ย
อืม
นายกตู่ก็เดินมาแล้วก็ไหว้เรา
อ่ะ ไม่มีอะไรจะคุยด้วยแล้วค่ะ
สุภาษิตในวันนี้ ก่อนออกจากบ้านเช็คดีๆว่าโกนเกลี้ยงไหม
อี พี หน้าดิฉันควรไปแย่งซีนใครดีพี่แจ๊คอ่ะ
เอานิกกี้มาให้แล้วก็อาไทย
อ่า อ่
อ่ะ
แล้วก็ลุงลง
า เออแต่ละคน
แล้วก็ <laughs> คนใกล้ตัวกูหมดเลย
เอามาหมดเลยบริษัทหาไม่จำกัดเลยมั้ง
มีคนหนึ่ง
ใคร
ที่แบบ exclusive เลย
อืม
แน็กแฟนฉันเดี๋ยวเอามาให้
เออเนี่ยอยากได้มากเอามาได้เปล่า
มึงเห็นโซฟาไหมล่ะ <laughs> มานั่งอย่างเงี้ย มันปวดหลังมันชอบยืนไปถ่ายบ้านมันไปถ่ายบ้านมัน
โอเค คุณผู้ชมขาขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็แขกรับเชิญ อี พี นี้แบบปลื้มปิ่มเปรมและดีมากอาจจะไม่ค่อยได้สาระอะไรเลยใดๆแต่ได้เสียงหัวเราะแน่นอน ทำไมคะ
ตัวหอมไหมเนี่ยตัวหอมไหมเนี่ย
อ๋อ อืม
ตัวหอมไหมเนี่ย
ลาคุณผู้ชมไปก่อนพร้อมกับพี่แจ็คสุดที่รักของดิฉันนะคะดูรายการแย่งซีนตัวเต็มทุก อี พี ได้ทาง YouTube ของช่องแปดเท่านั้นดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ดิฉันกับพี่แจ็คขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป
เอาไปอย่างนี้เลยเหรอ
กินข้าวเลย
ไปแล้วเหรอ
แบบอย่าอย่าทิ้งเราเธอเลยเหรอ
พูดไปก่อนพูดไปก่อนพูดไปก่อนเมื่อกี้อะไร
กระเดือกเธอขึ้นเมื่อกี้เธอเลยกระเดือกแบบ เข้าใจเลยปะล่ะมันมาเอง นั่งนานเกิน